สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เดินเข้ามาในสวนป่า เดินเลาะๆนะคะ วันนี้ก็จะเดินมาอีกทางหนึ่งนะคะ มีเห็ดอะไรขึ้นด้วย ในสวนป่าตอนนี้ก็เตียนนะคะ เตียนโล่งเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยว อะไรแทง นี่อันนี้คือต้นสะเดานะคะ อันนี้เราก็จะเดินมาอีกแถบหนึ่งนะคะ ที่เห็นนี่คือต้นปอกระสานะคะ ก็จะเดินลุยป่ามาแบบนี้ตลอดนะคะโอ้ย แล้วเราจะเดินมา ตอนนี้จะเป็นหมอกนะคะ ในลำห้วยของเราจะเป็นหมอกแบบนี้นะคะ ในสวนป่าจะเป็นหมอกมืดอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ย ฝนตกปีนี้น้ำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจะมี ทางเหนือไร่นะคะ เขาจะ ขุด ฝายใหญ่นะคะ ประมาณ 3-4 ไร่นะคะ ดักน้ำไว้นะคะ น้ำที่อื่นก็จะไม่ไหลมารวมกันในห้วยเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเฉพาะฝน ที่บ้านเราเองนะคะ ตกในไร่เราเองนะคะ ปีนี้ก็เลยจะไม่มีน้ำ น้ำคือไหลก็เฉพาะไหลตอนที่ฝนตกนะคะพอฝนหยุดแล้วก็ จะไม่มี นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำเล็กๆที่บ้านไร่ของพยอมขุดไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอ่าวเป็นแอ่งตรงนี้นะคะ ส่วนในลำห้วยแถบทางเหนือนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเมื่อคืนนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือน้ำก็จะไม่เต็มฝั่งนะคะ เดินไปทางไหนไม่ได้เลย ต้องเดินออกมาแถบทางนี้ มีต้นกำปูมาขึ้นนี่ต้นหนึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวจะปล่อยเขาไว้ให้เป็นต้นใหญ่ แล้วก็จะเดินลุยเลาะป่านะคะ นี่ มะพร้าวกระรอกจะเจาะนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเถาอะไรนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นชงโคนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นชงโคนะคะ ชงโคที่แท้จริงนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเห็นใบก็บอกว่าชงโคหมดนะคะ เดี๋ยวข้อสังเกตจะบอกให้รู้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหนวดนะคะ หนวดที่เขาจะจับกับไม้อื่นนะคะ เป็นงอๆแบบนี้นะคะ เป็นงอขอดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นชงโคนะคะ ชงโคแท้ๆนะคะ เขาจะมีหนวดทุกข้อใบนะคะ แล้วก็จะงอม้วนแบบนี้นะคะ <coughs> จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่า มือของเขานะคะ ที่จะเกาะเกี่ยวพันเป็นไม้เป็นที่ไต่ขึ้นไปได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลำต้นของเขานะคะ เป็นกิ่ง นี่ค่ะ อันนี้คือต้นของเขานะคะ เป็นต้นของเขา ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเถากระไดลิงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเถากระไดลิงนะคะ เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นนะคะ <coughs> อันนี้ก็คนละต้นกับที่บ้านไร่วังพยอมเคยถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปถ่ายสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเถากระไดลิงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับหางของลิงก้นลิงนะคะ ก็จะสลับกันไปนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นชงโคนะคะ อันนี้ลุยเข้ามาในป่าแถบนี้ก็ไม่เคยได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยุงเยอะมากเลย แถบทางนี้จะมีเข็มป่าด้วยนะคะ อันนี้ถ้าจะข้ามฝั่งก็จะต้อง ข้ามไปฝั่งกระนู้นต้องเดินข้ามไปกับ มีอะไรนะ อยู่ฝั่งกระนู้นเห็นแวบๆ จะต้องเดินข้ามไปกับไม้ที่ล้มข้ามฝั่งนะคะ แล้วก็ไต่ไปนะคะ โอ้ทำแบบในหนังเลยเนาะ ไม่กล้าเดินข้ามไปนะคะ ว่าจะไปดูต้นหนอนตายหยาดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ให้เห็นชีวิตธรรมชาตินะคะ นี่คือแมลงปอนะคะ นี่ค่ะ แมลงปอตัวสีขาวนะคะ อันนี้ก็เดินขึ้นห้วยมาแล้วนะคะ โอ้ยเหนื่อย อันนี้ก็คือเป็นต้นหางไหลขาวนะคะ ที่สำหรับทำสมุนไพรไล่แมลงได้นะคะ โหมะพร้าวร่วงเยอะเลย เก็บไม่ไหวเดี๋ยว ต้องเอาไว้วันหลังก่อน วันนี้ฝนกำลังตกเฉอะแฉะ ก็จะมามีนี่ อีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับต้นหางไหล เอ๊ะรู้สึกว่าหายไปไหนหลายต้นนะเนี่ย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ